22
นี่ไม้ละ3 บาท เอา30ค่ะ เอาแต่หมูไม่เอาข้าว น่ากินใช่ น่ากินไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้3 บาทไม่มีแล้วนะ ต้องรอนะคะ ขายดีมาก สุกไม่ทันคนกิน <laughs> แถวบ้านไม้ละ5เหรอ <laughs> แถวนี้ขายอยู่อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วีมาอยู่แกก็ขายอยู่อย่างนี้นะคะ ไม้ละ3 บาทนะ มีแถมเลยนะ ไม่ใช่ไม่แถมนะ3 บาทมีแถมอยู่นะ
ให้เขากินเถอะ
อืม
ให้เขากินให้อิ่ม
อืม กินให้อิ่มแกบอก แกกลัวไม่อิ่มนะ ซื้อ20แล้วมีแถมนะ
โอ้ไม่อิ่ม
วันนี้น่าจะไม่ตกนะเจเนาะ
ฮะ
ฝนน่าจะไม่ตก
ส่งมา
วันนี้น่าจะไม่ตก
40% วันนี้
40%
เออวันนี้40% ไม่เสร็จ
แต่ฟ้าก็เหมือนเป็นน้ำอยู่นะ แต่ว่าไม่ตก
เออ
วัดก่อนนะตกอยู่แถวไอ้นั่นน่ะ เอเชียเพชรน่ะ
อย่าน้ำท่วมก็พอ
อ่า
คุณเจ้าค่ะ
ได้แล้ว
คุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่า ได้แล้วกลับบ้านกัน30 บาท <laughs> แล้วก็ผัดผักอีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกค่อยไปหากินใหม่นะ ชมดอกไม้ ชมดอกไม้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆใจดีนะคะ ที่มาจอดบ้านให้นะคะ 11 ล้านดวงตาขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ยงค่ะ พี่ยงก็ยังอยู่ พี่ยงก็ยังอยู่ขอบคุณนะคะ อันนี้ต้นยาใช่ไหม ต้นยาใช่ไหม อันนี้ดอกนี่นะคะ สวน
ก็มัน นี่มันมีตะเกียบไอ้นั่นมันก็ไปขี้มันเป็นเรื่องเลย
ไม่กล้ากินอ่ะเขาวางเลยครับ เยอะนะคะหลายตัวในบ้าน โตเร็วนะเนี่ย ตอนนั้นตัวนิดเดียว โตไวอย่างอ้วนเลย โอ้ยลายตาไม่นอจอดยาวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ยง